รู้ให้ไว ดูก่อนใคร กด Subscribe ข่าวช่อง 8
คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องดีๆของคุณตากันบ้างค่ะคุณตาบอกลอตเตอรี่ก็ไม่ซื้อแต่ปรากฏว่าคุณตาทำงานอยู่ที่วัดแล้วเวลามีคนมาที่วัดอย่างเงี้ยแบบอ้าวสมมติเราเป็นตานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ เออ
รีแชร์มาที่วัดเสร็จปุ๊บก็เอาลอตเตอรี่มาให้
เออ
อืม
ซื้อมา 2 ใบให้ตาเก็บไว้ใบหนึ่ง
เออ เออ อ๋อเหรอคะ
แล้วปรากฏไอ้ลอตเตอรี่นั้นน่ะ
ถูกรางวัล
ถูกรางวัล
อุ้ย
คุณตาแทบไม่เชื่อเลยค่ะว่ามันถูกจริงเหรอไปดู
อุ้ย
จะถ่ายไปดูให้ดีซะก่อน
ใช่ครับตาถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวครับตา
อะไรวะ แล้วไป จะถ่ายตรงเดชไปนะ
จริงๆตาถูก ตาขึ้นรางวัลได้เลย
เนี่ย
ครับ
ก็มันงวดที่18
ไม่ใช่ครับงวดวันที่2 พฤษภาตา
ฮะ
2 พฤษภางวด
เขาดูอย่างนี้ไง
ครับ
เอา
ตาถูกลอตเตอรี่ครับตา
แน่นอนนะอย่าโกหกกันนะ
แน่นอนครับ ไม่โกหกตา
เอา
งวดวันที่
โอ้
โอ้ยตาน่ารักมากเลยอ่ะ
ย แน่นอนนะอย่าโกหกกันนะ
เอออย่าถ่ายส่งเดชไปหน้าดูดีๆก่อน
โอ้ยตาน่ารักแปลว่าตาแกไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลย
ไม่ซื้อคุณตาสกุลวิถีเถื่อนนะคะ 78 ปีเข้าไปแล้วตาบอกโอ้ยร้อยวันพันปีไม่เคยถูกลอตเตอรี่เพราะไม่ซื้อด้วยเนาะ
อุ้ยน่ารัก
อืม
ทุกวันนี้ก็ดูแลพุทธสถานวัดแจ้งค่ะอยู่ที่ชัยโยอ่างทอง
ครับ
แล้วชาวบ้านนะเวลาเขามาทำบุญเสร็จปุ๊บพ่อก็แบ่งลอตเตอรี่ไว้ให้ตาผมเอากลับใบหนึ่งตาไว้ใบหนึ่งนะนี่พอเก็บไว้เท่านั้นแหละตอนแรกคิดว่ามันไม่ถูกแล้วไงเนี่ยผลปรากฏถูกรางวัล
อืม
เนี่ยดีนะคือตอนนั้นนะเก็บไว้ก็ไม่ได้ตรวจคิดว่าไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่คนแก่เนาะคน
ไม่รู้ใครไปทักแกเนาะ
โอ
อ๋อ้
ก็เนี่ยค่ะคือเขาก็อย่างนี้ค่ะต้องบอกว่าชาวบ้านเขามาเห็นแล้วก็บอกว่าตาถูกรางวัลนะไหนเอาลอตเตอรี่ตามาดูซิคือตาคงเสียบเสียบเก็บไว้อย่างเงี้ย
เออ
เก็บไว้นั่น
แกก็ไม่ได้สนใจอ่ะ
อ๋อ
ถูกคนเฒ่าคนแก่เขาไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาก็ยังไม่เชื่อกันนะตามคลิปเลยอย่าหลอกกันนะ คือสุดท้ายเนี่ยตาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีจนนักข่าวต้องไปช่วยยืนยัน
อ๋อเหรอ
นักข่าวบอกตาถูกจริงๆได้เงินเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
2,000 บาท
อ๋อ
ดู
อืม
จำไม่ได้ด้วยค่ะคนไหนเป็นคนให้ลอตเตอรี่มาเนี่ยเขาบอก
ค่ะ
ซื้อมากับพับเก็บไว้กับมุมกรอบพระ
ครับ
เนี่ยก็เห็นงวดว่างวดเลขอะไรนะเลข18ก็เลยคิดว่าไม่ถูกก็จะไม่สนใจ
อ๋อแกไปดูเลขข้างล่างเออไม่ได้ดูวันที่
เออ
คือคนไม่ซื้อนะเอาจริงๆ
ข้างบน ใช่
ก็เลยดูไม่เป็น
เนาะไม่ได้สนใจใช
เออเนี่ยแล้วดูสิเจ็บใจไหมล่ะคนไม่ซื้อดันถูกอ่ะ
่
<laughs> อันนี้ได้มาฟรีด้วยนะ
เออคนซื้อเป็นยังไงครับเออคุณตาน่ารักจังเลย
ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม